แนะนำสองว่านมงคลนะคะวันนี้ก็คือ ธรณีสารกับธรณีเย็นซึ่งมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคนธรณีสารคือแบบนี้อันนี้คือว่านธรณีสารนะคะธรณีสารก็จะเป็นใบเล็กๆลูกใต้ใบนะคะก็จะมีสีแดงๆบางคนก็จะไปเรียกลูกใต้ใบนะคะซึ่ง ไม้มงคลชนิดนี้ก็จะมีความเชื่อว่า ช่วยป้องกัน สิ่งไม่ดีขับไล่สิ่งอัปมงคลขับไล่คุณไสยคุณศาสตร์มนต์ดำต่างๆนะคะซึ่งก็ จะใช้ในพิธีมงคลต่างๆบางทีนะคะพระท่านมาที่บ้านนะคะเราก็จะ ในงานต่างๆรูดใบของว่านธรณีสารใส่เข้าไปใน ขันน้ำมนต์นะคะมันก็จะเป็นน้ำมนต์ธรณีสารซึ่งท่านก็จะมาประมาพรมนะคะให้กับญาติโยมที่ไปนะคะก็จะ เสริมมงคลด้วยแล้วก็ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ได้ด้วยนะคะก็เป็นน้ำมนต์ธรณีสารและก็ ให้ปลูกเอาไว้ในบริเวณบ้านนะคะจะเป็นหน้าบ้านหรือบริเวณในบ้านเราก็ได้นะคะก็จะ ผู้ที่มีเด็กเล็กๆเกิดใหม่ๆนะคะอันนั้นก็ปู่ย่าตายายเราก็บอกมาตั้งแต่สมัยโบราณให้ปลูก ว่านชนิดนี้ไว้นะคะเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่โตมากก็จะสูงได้ประมาณสัก ประมาณ3 เมตรแต่ว่าเขารากแก้วเขาไม่หยั่งเข้าไปในบ้านนะคะอันนี้ก็สามารถปลูกได้นะคะ แล้วอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือว่านธรณีเย็นถ้าธรณีเย็นมันจะเป็นแบบนี้นี่คือธรณีเย็นซึ่งเป็นว่านที่หายากมากแล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีนะคะถ้าเราเดินไปในร้านไม้มงคลต่างๆนะคะเราก็จะไปเจอ ไม้ทั่วๆไปนะคะเป็นไม้สวยงามอันนั้นก็จะมีให้เราได้เลือกแต่ว่าถ้าเป็น ชนิดของว่านมงคลป้องกันภัยป้องกันสิ่งไม่ดีหรือถ้าเป็นประเภทของว่านมันต้องไปร้านว่านโดยเฉพาะนะคะถ้าเราเดินไปเนี่ยเราอาจจะไม่เจอเวลาที่จะไปซื้อนะคะ ตัวนี้ธรณีเย็นนะคะก็ความเชื่อก็คือแผ่นดินตรงนั้นจะเย็น คนในบ้านก็จะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะก็เขาให้ปลูกธรณีเย็นเอาไว้แล้วก็เขาก็จะมีสรรพคุณในทาง สมุนไพรด้วยทั้งสองชนิดนะคะก็จะมีสรรพคุณในทางสมุนไพรก็เราก็จะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะธรณีเย็นกับธรณีสาร ก็ ปลูก สองอย่างเลยได้ไหม ได้ปลูกอย่างเดียวก็ได้สองอย่างก็ได้ถ้าว่านที่ มีฤทธิคุณนะคะก็เราสามารถปลูกเอาไว้ รอบๆบ้านได้เลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมันมีมากกว่าสิ่งที่เรามองเห็นนะคะมันก็จะ สิ่งเหล่านี้เราปลูกเราทำแล้วเราสบายใจก็ทำได้เลยปลูกได้เลยนะคะ สำหรับสองต้นนี้ธรณีสารกับธรณีเย็นนะคะธรณีเย็นมันมีไม่เยอะนะคะมันน่าจะมีอยู่ประมาณสัก10กระถางในตอนนี้นะคะ ท่านที่อยากจะปลูกนะคะก็โปรไฟล์ครูทักหาตรงนั้นนะคะตรงนั้นได้ก็ทักคุยกันได้เนาะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะโชคดีมีสุขทุกท่านค่ะ